ศาสตร์podcast นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง หัวข้อของการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับ ไม่รู้ว่า จะออกสอบหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีนะครับ ก็ ผมจะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับ ก็คือช่วงแรกคือช่วงของ ความหมายของการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับ แล้วก็ช่วงที่2คือช่วงของรูปแบบ ช่วงที่3ก็เป็นช่วง สรุปนะครับ ก็เริ่มที่ส่วนแรกกันก่อน เรื่องของความหมายของการ มีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับ นักวิชาการเขาให้ความหมายไว้นะครับ อันนี้จะแบ่งเป็น2ข้อใหญ่ ก็ข้อ1ก็คือขอเรียกแบบย่อนะครับ ก็คือคุณซามูเอลแอนด์จอร์จ อดัมมิเกสนะครับ เขาบอกว่า ความหมาย ของการมีส่วนร่วมทางการเมืองหมายถึงกิจกรรมหรือการกระทำของประชาชนที่ ต้องการมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของรัฐบาล โดยที่การกระทำนั้นเป็นไปได้ทั้งถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายใช้กำลังหรือไม่ใช้สำเร็จหรือล้มเหลว สามบรรทัดล่าง ขออภัยครับ สามบรรทัดล่างนี่ให้เราจำไว้เลย สำหรับบางคนอาจจะจำ3ข้อล่างเป็นหลัก จำ3บรรทัดล่างเป็นหลักนะครับ แล้วก็อาจจะพึงระลึกได้ถึงชื่อของนักวิชาการที่เคยได้ให้ความหมายไว้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการจำของแต่ละคน ก็ บางคนอาจจะไปย่อยเพิ่มก็ได้นะ โอเค ต่อไปเป็นข้อ2ใหญ่นะครับ ข้อ2ใหญ่ก็คือคุณพรศักดิ์นะครับ เขาได้ให้ความหมายไว้ว่ากิจกรรมต่างๆตามความสมัครใจในสังคมการเมือง มีจุดมุ่งหมายทั้งทางตรงและทางอ้อม ต้องมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายหรือการทำงานของรัฐบาล ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ รวมถึงกิจกรรมง่ายๆ เช่นการไปใช้สิทธิเลือกตั้ง การถกเถียงปัญหาทางการเมืองเป็นต้นนะครับ ก็อันนี้ก็ น่าจะย่อมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ มีที่หลักๆ 4 บรรทัดล่าง จำให้ได้ตรงนี้ ต่อมา จะเป็นในส่วนของรูปแบบนะครับ อันนี้คือเรื่องความหมายเราจบแล้ว ต่อไปคือ เรื่องของรูปแบบของการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับ ก็คือ รูปแบบของการมีส่วนร่วมทางการเมืองคือกิจกรรมของการมีส่วนร่วมทางการเมืองมีลักษณะหรือรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 ข้อใหญ่เหมือนกันก็คือ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย ก็คือมีเวอร์บาเห็นว่ามี 4 รูปแบบ ก็คือแบ่งเป็น 4 ข้อย่อย ก็คือข้อ 1 การใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นกิจกรรมของบุคคลแต่ละคนที่ จะเลือกตัวแทนของตนเข้าไปใช้อำนาจในการปกครองนะครับ ข้อ 2 กิจกรรมการรณรงค์หาเสียงเป็นกิจกรรมในลักษณะเดียวกับการใช้สิทธิเลือกตั้ง แต่เป็นรูปแบบของการเข้าไปมีส่วนร่วม ในการหาเสียงนะครับ แล้วก็ข้อ 3 กิจกรรมของชุมชน เป็นกิจกรรมของกลุ่มหรือองค์กรที่ประชาชนร่วมกันดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหา สังคมและการเมือง ข้อ 4 การติดต่อเป็นการเฉพาะ โดยรูปแบบกิจกรรมที่มีการติดต่อปัญหาใดเฉพาะตัวหรือของครอบครัว กิจกรรมรูปแบบนี้จะมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายของรัฐบาลน้อยมาก โอเค ต่อมาก็ เป็นข้อ 2 นะครับ ก็คือ บาร์เบอร์นะครับ <coughs> บาร์เบอร์จะแบ่งออกเป็น 2 ข้อย่อยนะครับ ก็คือข้อ 1 การมีส่วนร่วมโดยตรง คือการที่ประชาชนเป็นผู้ดำเนินการปกครองตนเองโดยตรง เช่นการบริหารงาน การกำหนดนโยบาย การตัดสินใจดำเนินงาน ด้วยตนเองเป็นต้นนะครับ ข้อ 2 การมีส่วนร่วมโดยทางอ้อม คือการที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม แต่ไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการปกครองด้วยตนเองโดยตรง แต่เป็นการเลือกตัวแทนเข้ามาทำหน้าที่ ด้วยวิธีการเลือกตั้งโดยตรง เอ้ย เลือกตั้งโดยประชาชนอย่างเสรีนะครับ ขออภัย ก็คือพอถึงบาร์เบอร์เนี่ยมันแบ่งเป็นการมีส่วนร่วมโดยตรงกับการมีส่วนร่วมโดยทางอ้อมนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะจำง่ายๆนะ นี่ ก็ จำไว้ประมาณนี้ ต่อมาเสร็จจากเรื่องของรูปแบบ ก็จะเป็นเรื่องของความสำคัญนะครับ ความสำคัญของการมีส่วนร่วมทางการเมือง ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มันสำคัญยังไงนะครับ คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน อันนี้ <laughs> ต้องจำเลย นี่ครับ <coughs> แต่คิดว่า น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นหัวใจหลักเลย ขอโทษครับ ก็คือหลักการประชาธิปไตย ต้องส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองผ่านกลไกต่างๆ หรือใช้สิทธิในการแสดงบทบาทได้โดยตรง เพื่อให้ประชาชน มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย ตัดสินใจทางการเมืองรวมทั้งตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาล ทั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวมนะครับ นี่ก็ประชาชนก็เหมือนเป็นหัวใจหลักนะครับ แล้วก็มีเสริมอีกนิดนึง คือนี่ครับ ตรงนี้ ช่วงท้ายถ้าใครไปสอบก็เสริมตรงนี้ไปก็ได้นะครับ ก็คือประเทศใดจะมีระดับการพัฒนาประชาธิปไตยสูงหรือต่ำ สามารถพิจารณาได้จากระดับการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนว่ามีมากหรือน้อย ดังนั้นรัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมทางการเมือง โดยให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการปกครองตามหลักประชาธิปไตยนะครับ โอเค ก็ หลักๆมี 3 ช่วงนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปให้นะ โอเค ส่วนแรกนะครับ คือเรื่องของความหมาย ความหมายก็ให้เราจำว่านักวิชาการให้ความหมายไว้แบ่งเป็น 2 ข้อใหญ่ก็คือซาเมลกับ คุณพรศักดิ์นะครับ นี่ คุณซาเมลก็ จำตรงนี้ไปให้ได้ ด้วยนะครับ อย่าลืมตรงนี้น่าจะเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ต่อมาก็ คุณพรศักดิ์นะครับ ก็ ตรงนี้ก็มันไม่น่าจะย่อให้แล้วก็ ให้จำว่าไงอ่ะ อันนี้ก็อาจจะจำว่าทางตรงทางอ้อม แล้วก็มีอิทธิพลต่อการทำงานกำหนดนโยบาย แล้วก็ อันนี้ก็ระดับท้องถิ่นระดับชาติ แล้วก็อันนี้ก็อาจจะจำว่า กิจกรรม ก็คือไปใช้สิทธิเลือกตั้งถกเถียงปัญหาทางการเมืองนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ วิธีจำว่าใครจะไปจำยังไงเพิ่ม แล้วก็ต่อมาก็ เรื่องของรูปแบบ <coughs> รูปแบบก็ แบ่งเป็น 2 ข้อใหญ่เหมือนกันก็คือ เวอร์บา กับบาร์เบอร์นะครับ ซึ่ง ข้อ 1 ก็คือเวอร์บาร์ก็แบ่งเป็น 4 ข้อย่อย อันนี้ก็ไม่น่าจะย่อได้แล้ว อันนี้ก็ต้องจำให้ได้ถึงจำไม่ได้หมดก็จำให้ได้มากที่สุดตามความเข้าใจนะครับ อ่านให้เข้าใจ แล้วก็อันนี้ก็บาร์เบอร์ก็แบ่งเป็น2ข้อ 2ข้อย่อยนี้ก็ จำง่ายกว่า จำง่ายหน่อยนะครับ ก็ มีส่วนร่วมโดยตรงกับมีส่วนร่วมโดยทางอ้อมนะครับ นี้ไม่น่ายาก ต่อมาก็คือสรุป เรื่องความสำคัญนะครับ ว่ามันสำคัญยังไง เรื่องนี้ก็น่าจะเข้าใจได้แบบง่ายๆอยู่นะครับ ไม่น่ายาก ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนประชาชนเป็นหัวใจหลักของระบอบประชาธิปไตยนะครับ ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน นะครับ ก็ประชาชนก็ต้อง เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของประชาชนด้วยอะไรอย่างนี้ ประชาชนต้องมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยถึงจะเรียกว่าประชาธิปไตยนะครับ โอเค ก็หลักๆก็มี3ช่วงดังนี้นะครับ ก็ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ถ้าเรียกชื่อหรือว่าพูดอะไรผิดไปก็ ครั้งหน้าเดี๋ยวมาสรุปเรื่องที่มันน่าจะออกสอบให้อีกทีนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ